ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับมื้อนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์ครับผม บ่ได้ออกต่อนกนำ ทีมใหญ่ มื้อนี้มาโคกกระเบื้องควันเช้าๆอีหลีครับอาจารย์ทุกท่าน นี่ครับสะพานหนึ่งโคกกระเบื้องครับ นี่โนว่าหมากเขามันออกมันออกจังใด ก็สอดๆอยู่อาจารย์ นั่นไปหักใบไม้ อ่อนสร้างหักงาไม้ หักงาเกลืองาเจียแล้วครับ โอ้หลังขว้างซื้อนี่ครับเนี่ย อาจารย์ เสียงกลาง นี่ครับมาผู้ละต่อครับอาจารย์ อืม ผมเอาฟ้าใสมานี่โนเอาบัก ได้มาผู้ มาเศร้าๆครับ เขาเศร้าบ่กินกับนี่แหละครับปลาตั้งกัวก็อันน้ำขวดหนึง อัน มีน้ำมี เอ่อมีมีด กรรไกรกรรไกรที่ใส่ละกรรไกรอุ่นนี่ ครับผมอาจารย์ เอา เบิ่งหน้าเบิ่งตากันนำจักหน่อยอาจารย์ แต่เช้ามากสิ่งรบกวนคือสิบ่หลายอาจารย์
อยู่เสียงไง ยินบ่
เออเออ ที่นี่ก็มีนี่หลังคว้างนี่ไหม
ที่ไปใส่กกเกีย
เตี้ยพกเกียร์ใส่
กกจาน
โอ้ระวังแล้วเด้อ
มีอยู่บ่
ก็ระวังเอา เมียงเสียงหยังเสียงโดนเตี้ย แม่นบ่
เขาเจ้าฉีดยา
เอ้าบรรยากาศเช้าๆดีอันได้นกแถวนี้ไปเลี้ยงก็ถือว่า ใช้ได้แล้วครับ
เฝ้าเอาเด้อเฝ้าเอาเด้อ
ฟ้าเอาฟ้าเอา
เฝ้าเอาเฝ้าเมีย
เออบอกนกเอ้า ยังว่ากันอีกที่หนึ่งครับผม ครับอาจารย์ ในที่สุด อ่าเอียงก็มื้อนี้เอาบักใดมา
จันโจ
จันเจ้า
โจโจนิวจะทรงโจนิว เอามาบ่ได้
เอาปวดลงปวดลงนกอย่าแห้ง ในที่สุดก็ทำงานแล้วครับมื้อนี้จันเจ้าทำงานแล้ว มันคักเนาะโอ้ย บ่ได้สู่หลายกระบวนท่าดอกครับนี่ เมื่อกี้นี่
บ่หลายขบวนท่าดอกก็เพิ่นนี่
อืม โอ้ย ที่มันคัก หมันทั้งคนหมันทั้งบะเนียดอาจารย์หมันทั้งนกโอ้ สามหมันครับอาจารย์
จะใส่ใส่
นี่ใส่ใส่ต้นตำโพดถ้ามันใส่ต้นงามๆ ก็สิเข้าใส่สูงๆโอ้ตัวผู้ครับอาจารย์ ลายข้อลายข้างข้าม ผู้เฒ่าว่าบ่เลี้ยงตัวจั่งซี้สิเลี้ยงตัวจั่งใดอะอาจารย์
นกเสียงหยังลูกพี่กล่าวว่า เสียงกลางเตี่ย
ลายข้อมึงเปียงกันนะ ลายข้อเม็ดน้อยๆครับนกน้อย นกเสียงเสียงใดบุล่ะเบิ่งข้ามเบิ่งคือมันดู นกผูล่ะ
เข้าเหรอ
เนาะเหยียบเด้อ ให้ให้ได้นำกันนะอาจารย์
มองจังซี่เนาะ
อย่าปากแห้งอย่าปากอย่าปาก
จะไล่ดาบตรงนี้ลูกพี่
นกผูนกผูล่ะ
แม่นบ่
เออแต่ว่ามันเป็นนกเสียงน้อย เพราะว่าหน้าตามันจังซี่นะ
ขาปูบ่
มันฮ้องอู้อู้อยู่แหม ลุก ลุกเบิ่งดูจักเส้นดูเบิ่งดู นะครับอาจารย์
เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
เข้าแล้วอาจารย์โอ้ย
เอาสิไปใส่
เอาหอย
สิไปใส่นี่สิไปใส่นี่เอาซื้อไป
มาแล้วเด้ออาจารย์เจ็บเจ็บเจ็บ หาหมองหอย นั่งรุ่นเป็นยังไงนั่งรุ่น เข้า
สูบยาบ่ทันได้หมดม่วนอยู่
เตี้ย
ยาดีลูกโอ
จะดินจะดิน้จันเจ้า โอ้ยใส่ต้นตำพวดอาจารย์ทั้งหมดแดงก็มีเอ้า มันแล้วครับมื้อนี้ คักคักคัก
สิไปใส่นี่กูสงสาร
เสียด ไอ้ค้อนไม้พิลา ลาปลาลาเมือง อ่ะอาจารย์จังว่ากันอีกครับ ครับผมอาจารย์เก็บบรรยากาศ ช่วงสองสามโมงสองโมงของสะพานสองโคกระเบื้องครับผม เย็นดีดีอาจารย์
นพี่มาเขาเลี้ยงแล้ว
อ่า
มานี่ละห้อง
ความสุขของคนตัวนกครับ เป็นสำบายใจอยู่อาจารย์มาตัวนกก็ได้ คันน้ำบ่ท่วมเขาว่าบ่ท่วมดอก ที่เขาหน้าหนาวเหรออาจารย์
บ่มีอะไรเลยพี่
โอ้ย เอาก็ยังเอา หัวลอยเฮ้อๆว่านั้น นี่อาจารย์นกอยู่ในป่ายางนะครับ
อ่างควบมันก็เสียงกลาง อืม
ปวนต้นขามโน โอ้ยอาจารย์ทั้ง
ว่าแล้วตัวกูว่าแล้วตัว
ทั้งทิศตะวันออกเขาเหลืองครับติดคลองน้ำ โอ้นกหลายอาจารย์ ต้นใดคนใส่นี่ เป็นบ่อยากเข้าเลยอาจารย์คนใส่ดูต้นงามๆมันนะอาจารย์ มันรู้ โอ้มักอยู่ครับเถียงนาเถียงนี่โอ้มา แต่หลายปีแล้ว มาเรื่อยๆอยู่อาจารย์แต่ว่า ตั้งแต่ป่าบ่ทันแตกปานใดครับแต่นี้มันเป็น ป่ามันแล้ว เอาครับผมเก็บบรรยากาศเรื่อยๆ ครับผมอาจารย์ ขณะนี้ก็มาฮอด ทางรถไฟจักโมงจักยามแล้วบุ สรุป
ตายแล้วกล้วยกู
สรุปผลประกอบการมื้อนี้ก็ได้หนึ่งแต้มครับ
สิบสิบโมงสิบโมง
สิบโมงนี่โนว่า
ป้าใช้เอาอีกอยู่เปลี่ยนกันเด้อลูกพี่ไอ้ตัวนี้ ข่อยใช้มีนกสูบสีดาอยู่
เอ้ย
สรุป
นี่ทางรถไฟอาจารย์ คู่เหรอ ผมใส่ในนี่ล่ะในป่าอ้อย เสียวนกกดอยู่อาจารย์ นี่ จังว่าเอื้อนประตูเหล็กมันเป็นหัวเขาเจ้ามีประตูเหล็กครับ
เตรียมนึงแล้วนะพี่จันเจ้า
อุ้มนี่ใส่ประจำอยู่อาจารย์เคย เคยได้อยู่ คันมาเข้าหม้องนี้ออกนี่ ต้นเก่าพยายามครับต้นกระเดา เที่ยวนี่แล้วครับ เอาอาจารย์ จักหน่อยก็สิได้เอาเอาลงแล้วครับผม ครับผมอาจารย์ทุกท่านครับวันนี้ก็จะได้ปิดคลิปแล้วครับ เขาห่วมฟ้าใสสามตัวบ่เหยียบ นี่โนใส่ต้นนี่แหละครับเนี่ยต้นใหญ่นี่ เต็ดลงหาพะเนียดบ่เหยียบคือกันครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้แต้มหนึ่งครับผม อาจารย์ ได้แต้มหนึ่งเนี่ย เอ้าพอได้เลี้ยงครับผม พ่วนตีห้อง มันก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนเขาเจ้าครับ ผู้ใส่กันหมดมือแหละครับนกนกอยู่แถวนี้อ่า ขัน มาเข้าท่านี้ออกก็ค่อยมาใหม่ครับผม อาจารย์ทุกท่าน ก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสีแดดจักหน่อยนะครับนี่ทางรถไฟ เอาครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมครับเจอกันไหมอาจารย์สวัสดีครับผม